สวัสดีค่ะคนดูคลิปนี้โบราเล่นชิวก็มาสุ่มเล่นแรงนะคะ ตอนนี้พี่ก็มาลงที่
ได้ปืนแล้ว
บูวิวนะคะ แมปนิคมลูกล้าง
ได้ปืนแล้ว
ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่แรงมาสเตอร์สองดาวนะคะ ลงมาท้ายเครื่องก็ไม่มีศัตรูนะตอนนี้ ยังไม่พบศัตรู
ของอยู่นี่
พี่ก็วิ่งฟาร์ม
ของอยู่นี่
ตอนนี้พี่มีเพจแล้วก็มีแอปแดงนะคนดู
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ฝากไปกดติดตามด้วยนะ ชื่อโบราเล่นชิว
ขอบคุณนะ
ทุกแพลตฟอร์มเนี่ยโบราเล่นชิว ไอ้ฝากไปกดถูกใจเพจด้วยนะ ตอนนี้พี่วิ่งฟาร์มพี่ยังไม่เจอศัตรูเลยอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คนในทีมเขาก็ยิงไปแล้ว พี่ก็ยังไม่พบศัตรูเลย ว่าจะแอบแอบไปตรงนี้นะ เนี่ยมัน มันต้องมีศัตรูอยู่ ไม่แอบซุ่มไปว่ามันจะมีศัตรูไหมข้างในเนี่ย เน็ตก็ขิดเหลือเกิน นั่น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันออกมามันก็ไม่รู้มันเป็นอะไรตุย โอ้ย มันโดนไอ้นั้นนี่หว่า มันโดนโดนตุย แล้วก็มีตัวชุบวงนะคะ
ไปตรงนั้น
น่าจะตีเดียวกันนะ พี่ก็มันชุบเสร็จแล้ว มันก็วิ่งออกมา พี่ก็ยิงมัน ก็ได้คิวมาหนึ่งคิวนะคะ น่าแต่ตัวชุบวง น่าสงสัยมันเป็นตัวชุบวงเมื่อกี้นั่นแหละ โอ้โห แล้วมานั่งตรงบันไดเนาะ พี่ก็จะวิ่งไปเก็บของแล้วนะ
พบศัตรูแล้ว ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นั่นแล้วก็เจอตัวโดนเพื่อนไปจับ เพื่อนล้มว่าจะยิงอยู่เพื่อนล้มก่อน
ขอบคุณนะ
ไหนมันอ่ะ อืม พี่ก็ยิงล้มไป ยิงล้มมันก็ดึงกันอีก ไม่ได้คิวอะไรอ่ะ มันดึงเลย มันเพื่อนล้มอีกแหละ <laughs> ว่าจะไปดึง ยิงล้มไหมมันจะไปซ้ำ เออว่าจะไปซ้ำไม่ได้คิวเลยมันดึงกัน พอมันเกิดมาปุ๊บเพื่อนยิงล้ม ว่าจะซ้ำก็ไม่ได้ซ้ำแล้วเพื่อนล้ม ไปดึงเพื่อน นี่ในตัวเนี้ยหนึ่งคิว ตอนนี้ก็จะวิ่งมาที่นี่นะครับ เผื่อมันมีศัตรูตรงนี้นะ
พบศัตรูแล้ว
เห็นไอวอสงสัยมันต้องมาชุบตรงไอไอวอตรงเนี้ย เอ้ยตรงตู้เนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าหนีไปไหนละ นั่นมันอยู่นู่น มันก็ล้มไปนะคะ ตอนนี้พี่เล่น เอ็ม หกศูนย์
Kill.
นะ เอ็ม หกศูนย์ ยิงเจาะทะลุเหล็ก <laughs>
ของอยู่นี่
ตอนนี้
ขอบคุณนะ
มันมีคลิปอยู่อะ ก็ค่อยๆไปนะคะคนเหนือ
ของอยู่นี่
ยี่สิบเจ็ด คน เอาไปกดผิดไปขึ้นรถเฉย ทุกคลิปพี่จะเป็นคลิปย้อนหลังนะคนดู ถ้าแบบคลิปภาคนานๆหน่อยมันจะเป็นคลิปย้อนหลังนะคนดู
ไปตรงนั้น
มันจะชัดกว่าไง เพราะว่าคลิปย้อนหลังมันชัดกว่าคลิป stream อะ คลิป stream มันไม่ชัดอะ พี่ก็ยิง เอาตอนนี้พี่ก็ได้ Barrett มานะคะ แล้วก็เห็นไอ้ตัวเนี้ย โอ้จะยิงมันมือปั๊บมือปั๊บ ยิงเข้าหนึ่งนัด เพื่อนก็ยิงต่อ เอาเพื่อนล้มเฉย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่ก็จะมาชุบแล้ว ยิงไปยิงมาเพื่อนล้มเฉย พี่ก็จะมาตั้งหลักบนหินนะคะ เพื่อจะมีศัตรูมานะคะ แล้วก็มาแอบอยู่บนนี้ มันเหลืออยู่ยี่สิบคนอะ
ขอบคุณนะ
ก็ยังไม่เห็นศัตรูเลย ไม่รู้มันไปอยู่ทางไหนหมด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่ก็ วิ่งไปเรื่อยๆ นั่นนะ แล้วก็เพื่อนเขาก็ยิงเอายิงเอา พี่ก็หาศัตรูไม่เจอเลย ก็จะวิ่งไปหาเพื่อนละ มันจะวิ่งไปรวม วงมันก็อยู่ตรงเนี้ย
ไปตรงนั้น
โอ้ยพี่โดนใครยิงตรงไหนไม่รู้อะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นั่นไงมันมาแล้ว โอ้ยโอ้ย มันยิงพี่เลือดลดเกินครึ่งเลย เอามันตุยไปแล้ว อ้าวไอตัวนี้มันอยู่ เอ้า เข้าตู้ไปแล้ว
ศัตรูแล้ว
ไหนมันหายไปไหน โอ้ย นี่มันอยู่นี่นี่
Quadra kill.
ตอนนี้พี่ก็ได้มาสี่คิวนะคะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้วศัตรูมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย อืม เพื่อนรู้มีแล้ว
ขอบคุณนะ
โอ้ยโอ้ยใครมันยิงพี่ โอ้ย เกือบสู้ขิด วิ่งวนไปวนมาไม่รู้ว่าศัตรูมันจะมาทางไหน ยิงเข้าหนึ่งนัดเอง ไม่เจาะไปอ้าวหมดตีไปค่ะ ยิงไปแล้วมันก็ตุยวง
ค้นหาและทำลายเลย
แต่มันก็ เดี๋ยวเรายิงทำ damage ไง นี่เพื่อได้อีกหนึ่ง kill โอ้พี่ได้มาหก kill แล้ว พี่คิดชุบจนเหรียญหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่สี่ร้อยเอง โอ้ยใครมายิงพี่วะสุขิตโอ้ใครมายิงพี่เนี่ย
ไปตรงนั้น
ลงมาปุ๊บตั้งไอวอลไม่ทัน ยังไม่สูขีดเพื่อนมาดึงแล้ว อ้าวแล้วเพื่อนก็เพื่อนเบอร์สี่โดนตรงไหนยิงก็ไม่รู้นี่ตัวนี้ ปึ๊บนี่ โดนเข้าหลังไปสิ พี่ก็ดึงเพื่อน วงก็เลยเอ้าไปแล้วนะคะไม่อยู่แล้ววงแรงอ่ะ แล้วเห็นไอ้ตัวนี้มันยืนยิงอยู่โอ้ยมันใครมันยิงพี่ตรงไหน โอ้แล้วตอนนี้ก็เหลือเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ พี่โดนมันยิงตรงไหนก็ไม่รู้เสียหลักเลย โอ้โหตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วค่ะนี่ก็ได้มูย่ามานะคะตานี้สุ่มเล่นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะขอบคุณค่ะ